สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู แกงส้มผักบุ้งค่ะ นี่ผักบุ้งนานะเพื่อนๆ นี่ผักบุ้งนะหั่นแล้ว หั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ พริกเครื่องแกงแกงส้มนะคะ อันนี้ก็ใช้เครื่องปั่นเอาเนาะวันนี้ไม่ได้โขลกนะ ใช้เครื่องปั่นเลย เครื่องนี้ปั่นละเอียดเลยนะเพื่อนดูสินะ แล้วก็ ปลาใช้ปลานิลวันนี้นะปลาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ก็ตามด้วย ปรุงรสด้วยกะปิ ผงนัว น้ำตาล ปลาร้าค่ะเพื่อนๆนี่ ปลาร้า นะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมนะคะ ว่าพี่ศิริจะมีขั้นตอนการทำยังไงนะ เราจะแกงให้ออกมา นัวๆแซ่บๆนะคะ วันนี้ไปติดตามชมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับของพี่ศิริก็คือ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าผสมกับน้ำนะคะ ก็เอามาตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งไฟเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา รอให้เดือดแล้วเราถึงจะใส่เนื้อปลาเครื่องแกงลงไปนะคะ แต่ตอนนี้เรารอให้เดือดก่อนนะคะ นี่เป็นน้ำปลาร้านะคะ เพื่อนต้มน้ำปลาร้าให้เดือดก่อน เป็นแกงส้ม บ้านๆเนาะ เดี๋ยวเรามาตามชมนะคะเพื่อน เพื่อนๆนี่นะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มเอาไว้เดือดสุกแล้วเนาะ เราก็ พร้อมจะใส่ เครื่องแกงลงไปเลย นี่เครื่องแกงที่เราเตรียมเอาไว้ อันนี้เราผสมเนื้อปลาไปด้วยนะ เครื่องแกงเนี่ยนะ พอเดือดแล้วเราใส่ไปเลย หอมนะเพื่อนๆ หอมมาก นี่เราเครื่องแกงผสมเนื้อปลานะเพื่อนนะ นี่เนื้อปลาเห็นไหมคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะ ก็จะใช้กะปิด้วยนะเพื่อนนะกะปินะ กะปิหนึ่งช้อนนะ นี่กะปินะคะ แล้วก็จะเอาไปลงไปเลย ละลายน้ำซะหน่อยเนาะ ใส่ไป หนึ่งช้อนนะคะ ใส่กะปิ เราจะ แล้วก็พอ พอน้ำเดือดใช่ไหมคะ เราก็จะตามด้วย เนื้อปลาเนาะใส่เนื้อปลาไปต้ม ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะเพื่อนๆนะ เราจะปิดฝาไว้ ให้ต้มปลาเนาะให้เดือดเดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำแกงส้มที่เราต้มปลาไว้ก็ ปลาก็ใกล้สุกแล้วเราก็ จะต้องใส่มะขามลงไปเนาะนี่ ใส่มะขาม มะขามนะคั้นน้ำนะเพื่อนนะใส่ลงไป ใส่แล้วก็ชิมรสดูว่าออกเปรี้ยวไหมนะคะ นี่เนื้อปลา กำลังจะสุก นี่เดี๋ยวเราต้องชิมรสเนาะเพื่อนเนาะ รสชาติเป็นยังไง หอมอยู่ค่ะ หอมหอม ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวเลยนะเพื่อนๆประมาณนี้ใส่ ใส่ผงนัว เพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพิ่มนิดเดียว เพิ่มปลาร้าลงไป ใส่มะขาม ลงไปเลย ช้อน ใส่มะขามด้วยนะแกงส้มนะเพื่อนนะ ส้มแกงส้ม แกงส้ม เราก็ชิมรสชาติถ้ามัน ออก น้ำตาลนะเพื่อนนะ ต้องให้ออกหวานด้วยนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลด้วยนะคะน้ำตาล หวานนิดๆ เท่านี้นะคะเพื่อน รสชาติก็นัวแล้วอร่อยแล้ว ใส่ผักบุ้งเลยค่ะ ตามด้วยผักบุ้งเลยนะเพื่อนนะ ใส่ไป ผักบุ้งนานะเพื่อนนะ บุ้งนา อร่อยอร่อย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่พอผักบุ้งยุบนะ ก็รอให้ น้ำแกงเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ พร้อมเสิร์ฟ แกงส้มผักบุ้งลูกทุ่งนะคะ นี่นะคะแกงส้มลูกทุ่งผักบุ้งนา อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่ ชิมรสชาตินิดนึง อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆรอให้เดือดแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ สำหรับเมนู แกงส้ม ผักบุ้ง ผักบุ้งนานะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่สิริทำช่องนะคะแล้วก็ทำเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะสำหรับเมนูนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะนี่ ใครหิวก็แวะมานะเพื่อนนะแวะมาเลย แกงส้มผักบุ้งลูกทุ่งนะคะ นี่ อร่อยอร่อยนะเพื่อน แกงส้มลูกทุ่งผักบุ้งนาค่ะ เมนูแกงส้มผักบุ้ง นะคะ ก็แกงส้มลูกทุ่งผักบุ้งนาค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะ แวะมาเลยค่ะ ครัวพี่ศิรินะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อน